สงกรานต์ทำไมต้องสรงน้ำพระ และได้อานิสงส์อย่างไร ประเพณีสรงน้ำพระ หรือการถวายเถราภิเษก มีมาตั้งแต่สมัยพุทธกาล เป็นความเชื่อที่ว่า ทุกวันขึ้นปีใหม่ จะต้องมีการชำระ พระวรกายของพระพุทธเจ้าให้เกิดความสะอาดบริสุทธิ์เพื่อเป็นสิริมงคล จนในปัจจุบันนี้ การสรงน้ำพระนี้ก็กลายเป็นประเพณี ที่คนไทยใช้เพื่อรำลึกถึงพระพุทธเจ้า โดยการสรงน้ำพระ มีสองแบบด้วยกันคือ หนึ่ง การสรงน้ำพระภิกษุสามเณร การสรงน้ำ ถวายเถราภิเษกแก่พระภิกษุสามเณร อันเป็นสาวกของพระพุทธเจ้าอาจทำได้โดยใช้วิธีแบบเดียวกันกับการอาบน้ำ มีการตักน้ำรดที่ตัวท่าน หรือฝ่ามือ นอกจากนี้ ยังมีการถวายผ้าสบง หรือผ้าไตร ตามกำลังศรัทธา เป็นพิธีที่ในยุคนี้ แทบไม่มีให้เห็นแล้ว สอง สรงน้ำพระพุทธรูป พระพุทธรูปเป็นตัวแทนของพระสมเด็จ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า การสรงน้ำพระพุทธรูป ซึ่งเป็นรูปเคารพของพระองค์ ได้รับความนิยมอย่างมาก โดยในกรณีนี้อาจเป็นพระพุทธรูปที่อยู่ในบ้าน หรือมีการจัดขบวน แห่อัญเชิญพระพุทธรูปที่สำคัญ มาประดิษฐาน ในที่ที่เหมาะสมก็ได้ ซึ่งน้ำที่ใช้ในการสรงน้ำพระ จะเป็นน้ำที่มีเครื่องหอม ดอกไม้ที่มีกลิ่นหอม น้ำอบ น้ำปรุงต่างๆ โดยอานิสงส์ของการสรงน้ำพระตามความเชื่อมีดังนี้ หนึ่ง ชำระล้างจิตใจให้ชุ่มชื่น ใสสะอาด ด้วยบุญกุศลแห่งความศรัทธา สอง ชำระล้างผู้ที่คิดร้ายด้วยอคติออกไป สาม ชำระความรุ่มร้อนนำพาแต่ความสงบร่มเย็นมาให้ สี่ ชำระเอาสิ่งที่ไม่ดีออกไป เรื่องเล่าอานิสงส์ในสมัยพุทธกาล ในกาลครั้งนั้น องค์สมเด็จพุทธเจ้า เสด็จประทับอยู่ณเชตวันมหาวิหาร พร้อมด้วยภิกษุสงฆ์ห้าร้อยรูป พระเจ้าปเสนทิโกศล พร้อมด้วยมหาอมาตย์ทั้งหลาย ได้นำเครื่องสักการะทั้งหลาย เข้าไปสู่พระเชตวันมหาวิหาร ถวายอภิวาทแด่องค์สมเด็จ พระผู้มีพระภาคเจ้าแล้ว ประทับนั่ง ณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง แล้วทูลถามว่า ภันเต ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ อันบุคคลใด กระทำการสักการะบูชาสงฆ์เถราภิเษก แก่สงฆ์ ด้วยใจเลื่อมใสศรัทธาจะได้อานิสงส์เป็นอย่างไรพระเจ้าข้า องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสว่า ดูกรมหาราชบุคคลใด มีความเชื่อในคุณพระรัตนตรัยทั้งสามประการ ในเมื่อปรารถนาอันใด ก็จะสมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการ การทำเถราภิเษกนี้ ได้ทำกันสืบมา ในครั้งพระพุทธเจ้าก่อนๆแล้วพระองค์ ทรงแสดงสืบต่อไปว่าในการครั้งนั้นเป็นสมัยครั้งศาสนาของพระพุทธเจ้าเมธังกร ยังมีพระยาองค์หนึ่ง ทรงพระนามว่า วิชัยยะ ได้เสวยสมบัติในเมืองสารนครประกอบไปด้วย ทศพิธราชธรรมสิบประการ มีเถระองค์หนึ่งชื่อว่าอุตสา เป็นอันเตวาสิกแห่งพุทธเจ้าเมธังกร พระยาวิชัยยะ ได้ทอดพระเนตรเห็น พระมหาเถระเข้ามาในเมืองพระยาวิชัยยะก็มีจิตศรัทธาเลื่อมใสในอิริยาบถของพระมหาเถระเจ้า เสด็จไปต้อนรับนิมนต์ให้ไปสู่ปราสาทของพระองค์แล้วก็จัดแจงสงฆ์เถราภิเษกด้วยน้ำหอม เสร็จแล้วถวายภัตตาหาร ด้วยความปรารถนาว่าปวงชนทั้งหลายที่อยู่ในขอบเขตขันธเสมาขอจงตั้งอยู่ในโอวาทคำสอนของพระองค์ทุกเมื่อ และขอให้ข้าพระองค์ ได้พ้นจากทุกภัยเวรข้าศึกศัตรูทั้งหลายด้วยบุญกุศล ที่ข้าพเจ้าได้กระทำไว้ ในอนาคตการโน้นเทิน พระมหาเถระเจ้าก็ได้อนุโมทนาแห่งพระยาวิชัยยะ แล้วถวายพระพรทิพย์สิบประการลากลับไปสู่สำนักแห่งพระมหาเถระเจ้าพระยาวิชัยยะได้รับพรแห่งมหาเถระแล้วมีจิตยินดี รื่นเริงบันเทิงใจต่อบุญกุศลของพระองค์ ที่ทรงกระทำไว้ ครั้นจุติจากโลกไปแล้วก็ไปอุบัติอยู่บนสวรรค์ชั้นดุสิตพิภพ มีวิมานทองสูงยี่สิบสองโยชน์มีนางเทพอัปสรแสนหนึ่งเป็นบริวาร ครั้นสิ้นชีพเทวบุตรแล้ว ได้ไปเกิดเป็นพระเจ้าสิริตะ เสริมสร้างบารมีให้แก่กล้าขึ้นไป ได้มาเกิดเป็น องค์พระตถาคตเดี๋ยวนี้แล